ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำดาบดันใหม่นะครับ มีชื่อว่า Crimson Sword นะครับผม ส่วนสเตย์ก็จะมีดังนี้ครับ มี เอ ที เค เนี่ย สี่สิบสี่ Def ลบเก้า เอ จี สิบห้า แล้วก็ Wit บวกยี่สิบสี่ นะครับผม ก็สำหรับไอเทมในการทำเนี่ย ก็จะหาได้ง่ายนะ ผมก็จะมี สี่สิบแปด ดาวเหลืองนะครับผม แล้วก็ของที่เหลือก็หาจากดันใหม่หมดเลยนะครับผม อันนี้ไม่ยากนะ ไปเทรดเอาในเปโดนะครับ
的小坏坏，坏坏坏坏，无敌小可爱。我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖。
ก็งบเนี่ยทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เนี่ย ค่ายัดคิวก็ไปแล้ว สามสิบ แล้วก็ผมได้ซื้อ เอ่อ มีดใหญ่มาสองอันเพื่อทำ สี่แปด ดาวเหลืองนะครับ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ หกสิบ บาทนะ ไม่เกินนี้ครับ
爱哭爱笑，眼睛最厉害，惹人爱的小乖乖。
เดี๋ยวเราจะไปลองนะฮะว่ามันดีไหม
我的小坏坏，坏坏坏坏，无敌小可爱。我是无敌的无敌的小可爱
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม